ประเพณีแข่งเรือหน้าเมืองพระประแดง ประจำปี 2568 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันที่ 11 ตุลาคม 2568 เวลา 15:30 น.นายสยามศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งเรือหน้าเมืองพระประแดง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2568 ซึ่งเทศบาลเมืองพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ที่ประกอบไปด้วย กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ กองบังคับการตำรวจน้ำ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค สาขาสมุทรปราการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเภตรา บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน โรงพยาบาลบางปะกอก 3 และประชาชนชาวพระประแดง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2568 ณ บริเวณลำน้ำเจ้าพระยาหน้าที่ว่าการอำเภอพระประแดง เพื่อส่งเสริมและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป นางจิรพร วชิระเขื่อนขันธ์ นายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง กล่าวว่า การแข่งขันพายเรือหน้าเมืองของอำเภอพระประแดง เริ่มจัดมาตั้งแต่สมัยที่อำเภอพระประแดง ได้จัดตั้งเป็นจังหวัดพระประแดง โดยยึดวันแรม 4 ค่ำ 5 ค่ำ และ 6 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี เป็นวันจัดงาน ซึ่งปีนี้วันเริ่มงานตรงกับวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2568 และจัดต่อเนื่องกันมาจนกลายเป็นประเพณีแข่งขันเรือหน้าเมืองพระประแดง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปัจจุบันโดยนายสยามศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธานในพิธีกล่าวว่า นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เทศบาลเมืองพระประแดง ได้อนุรักษ์สืบสานประเพณี แข่งเรือหน้าเมืองพระประแดง และจัดสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน เป็นการสานต่อมาจากประเพณีรับบัวบางพลี ควบคู่กับประเพณีนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันยิ่งใหญ่ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมได้พระราชทานถ้วยรางวัลเกียรติยศ และขอให้เทศบาลเมืองพระประแดง ได้สืบสานประเพณีที่ดีงามอย่างนี้ต่อไป
ได้มอบน้ำและผ้าเป็นของที่ระลึกและเป็นกำลังใจให้กับฝีพายทุกคนด้วยครับท่านแรกครับ เดี๋ยวเป็นของ ไม่น่าเชื่อฝีพายดูไกลๆก็หน้าตาดีนะ พอมาใกล้ๆดูไกลๆดีกว่า
หนีก่อนนะจ้า
เฮ้ยตอนนี้ไปไหนรอฉันด้วยตอนนี้มันยังไงสิริชัยหนีสิริชัยเริ่มหนี
ประมาณ300 เมตรโอ้ต่อยกันไกลเหลือเกินไกลเหลือเกินว่าต่อยกันใต้สะพานสูงๆดูว่าสะพาน
และเราก็ไป เส้นชั
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ระลึกครับ ท่านเป็นคนตลก ขอบคุณ
นี่แล้วก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้กินคนแก่ไปแล้ว นี่ดูแล้วก่อน
อยู่นานๆได้ไหมอ่ะอย่าหนีไปนะอยู่อย่างนี้ทุกวันเลยนะ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็เป็นงานแข่งเรือพายประเพณีของพี่น้องชาวพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาออกพรรษาเนี่ยนะครับ โดยวันนี้เป็นการแข่งเรือเพื่อชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลให้แก่การแข่งขันเรือพายประเภทต่างๆของจังอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็งานแข่งเรือพายเนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของการสืบสานประเพณีของพี่น้องชาวพระประแดงแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการที่สร้างให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ เกิดความร่วมมือกันนะครับจัดจนสามารถต่อเนื่องเป็นประเพณี มีการร่วมมือกันระหว่างทางหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชน แล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะครับ ช่วยกันสนับสนุน ครับ